ไม่มีใครเติบโต โดยที่ไม่เคยร้องไห้ ไม่มีใครวิ่งได้ โดยไม่เคยหัดเดิน และไม่มีใครเข้มแข็ง โดยไม่เคยอ่อนแอมาก่อน เรื่องที่เรารู้สึกว่ายาก และร้องไห้กับมันบ่อยๆ มันอาจเป็นแค่การหัดเดิน เพื่อที่จะเป็นนักวิ่งที่วิ่งได้ไกล ในวันที่เราไม่อยากเจอ มันอาจเป็นบทเรียนสำคัญ สำหรับรอยยิ้มของวันพรุ่งนี้ก็ได้ ร้องไห้ไปก็ร้องได้ ร้องไห้ไปก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยยิ้มให้กว้างกว่าเดิม ล้มไปก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยลุกแล้วเดินต่อ ถ้ามันจะเหนื่อย ก็ไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่จุดจบหรอก มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดีๆ เท่านั้นเอง หากวันหนึ่งของชีวิต ไม่มีคนอยู่เคียงข้าง ไม่มีคนเข้าใจ ไม่มีคนสนใจ ไม่มีแม้แต่คนเหลียวมอง จงบอกตัวเอง เรายังมีเงาอยู่เคียงข้างตัวเราเสมอ ยิ่งกลางแดด ที่แผดเผา เงายิ่งชัด จงพึ่งพาตนเอง อย่าคอยอาศัยน้ำใจหรือรอคอยใคร หากช่วงชีวิตในชีวิต ต้องทุกข์ ผิดหวัง เจ็บปวด จงเข้มแข็ง ยึดลมหายใจเป็นหลัก ให้แก่ชีวิตของตน เมื่อยังมีลมหายใจ เรายังมีโอกาส ในความหวัง เราต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง แต่ในความเป็นจริง อาจจะไม่มีใครสักคน พร้อมอยู่ข้างๆเรา TAKREANG Channel เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ